นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมเราจะมาพูดในหัวข้อ biodiversity นะครับ แปลเป็นภาษาไทยว่าความหลากหลายทางชีวภาพครับ ก็ความหลากหลายทางชีวภาพคืออะไรนะครับผมก็คือสิ่งมีชีวิตนะครับผมมีหลากหลายสายพันธุ์ และก็หลากหลายชนิดในสถานในสถานที่ใดสถานที่หนึ่งนะครับ ซึ่งในเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพนี่นะครับผมมันแบ่งแยกย่อยออกเป็น สาม แบบก็คือความหลากหลายทางพันธุกรรม ความหลากหลายทางชนิด แล้วก็ความหลากหลายทางระบบนิเวศนะครับผม ซึ่ง สาม อย่างนี้นะครับผมมันไม่เหมือนกันนะครับ มันจะมีความ specific ที่แตกต่างกันนะครับผม อย่างแรกนะผมความหลากหลายทางพันธุกรรมนะครับ อันนี้จะเป็นแบบว่าความหลากหลายที่แบบเฉพาะเจาะจงที่สุดนะครับผมเกิดจากการแปรผันทางพันธุกรรม ในสิ่งมีชีวิตเดียวกันนะครับ ถ้าเป็นความหลากหลายทางชนิดนะครับผมเกิดขึ้นในระดับกลุ่มของสิ่งมีชีวิต ซึ่งในระดับกลุ่มของสิ่งมีชีวิตน่ะก็จะมีสิ่งมีชีวิตหลายกลุ่มนะครับผมก็จะมีความหลากหลายกันและสุดท้ายนะผมคือความหลากหลายทางระบบนิเวศนะครับ ระบบนิเวศก็จะมีระบบนิเวศหลายแบบนะครับผมเช่นระบบนิเวศบนบก ระบบนิเวศบนบกก็ยกตัวอย่างเช่นระบบนิเวศป่าไม้ ทะเลทรายเป็นต้น ระบบนิเวศแหล่งน้ำก็เช่น ระบบนิเวศ น้ำจืดน้ำเค็มน้ำกร่อยอะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งอันนี้นะครับจะเป็นความหลากหลายที่กว้างที่สุดนะครับผมก็คือไล่จากข้างบนแคบสุดลงมาข้างล่างคือกว้างสุดนั่นเองนะครับอ่ะต่อมานะครับผมคือการจำแนกสิ่งมีชีวิตเป็นลำดับขั้นนะครับผมก็ถ้าเราแนะนำว่าให้ไล่จากล่างขึ้นบนนะครับ ก็จากข้างล่างนะครับผมคือ Kingdom เออจริงๆดูจากด้านขวาดีกว่านะครับ สิ่งที่กว้างกว่าสิ่งที่กว้างกว่า Kingdom นะครับผมก็คือ Domain Domain นะครับผมคือการแบ่งกลุ่มที่ใหญ่ที่สุดนะครับผม Domain จะแบ่งออกเป็น สาม กลุ่มครับ คือโดเมนอาร์เคีย โดเมนแบคทีเรีย และก็โดเมนยูคาเรีย แล้วก็ต่อมานะครับผมคือ Kingdom หรืออาณาจักรนะครับ Kingdom เนี่ยนะครับแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่มนะ ก็คือ Kingdom Monera Kingdom Protista Kingdom Fungi Kingdom Plant แล้วก็ Kingdom Animal นะ ถ้าฟังไม่ทันไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวจะมา recap อีกทีนึงนะ แล้วก็ถ้าแบ่งแยกย่อยกว่านี้นะครับ ก็เป็น phylum class order family genus แล้วก็สุดท้ายคือ species species นะครับผมเป็นแบบว่าการจัดกลุ่มที่เฉพาะเจาะจงที่สุดนะครับ คือมีความ specific สูงที่สุดนั่นเองนะครับ อันนี้นะครับผมเป็นการแบ่งกลุ่มสิ่งมีชีวิตตาม Kingdom หรืออาณาจักรนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็น ห้า อาณาจักรนะครับ ก็คือมี Monera Protist Fungi Plant แล้วก็ Animal นะครับ ขอย้อนไปหน่อยนะผมเราได้พูดถึงเรื่องของโดเมนแล้วนะครับ โดเมนที่แบ่งออกเป็น สาม กลุ่มนะครับผมคืออย่างนี้ครับ โดเมนนะครับผมแบ่งเป็น สาม กลุ่มก็คือว่าใน Kingdom Monera เนี่ยนะครับ จะแบ่งออกเป็น สอง โดเมนนะครับโดม Kingdom Monera นะครับ จะมีทั้งหมด สอง โดเมน ก็คือโดเมนอาร์เคียกับแบคทีเรีย สอง โดเมนนี้นะครับ จะอยู่ใน Kingdom Monera และก็ สี่ Kingdom ที่เหลือนะครับ สี่ Kingdom ที่เหลือทั้งกลุ่มนี้นะครับ จะเรียกเป็นเอ่อโดเมนยูคาเรียนะครับอ่าตามนี้เลยนะครับ ต่อไปนะผมเราจะมาอธิบายในแต่ละ Kingdom โดยคร่าวๆนะครับ ซึ่งสำหรับคอร์สนี้นะครับผมเราชื่อวิชาว่าโลกของสัตว์นะครับ เราก็จะมาโฟกัสที่ Kingdom of Animal เป็นหลักๆนะครับผม แต่ว่าเราก็จะพูดถึงทั้ง ห้า Kingdom เลยนะครับผม แต่ว่า สี่ Kingdom ที่เหลือเนี่ยนะครับ ก็จะพูดผ่านๆ แต่จะลงลึกใน Kingdom Animal นั่นเองนะครับ ก็เริ่มจาก Kingdom แรกนะครับผมคือ Kingdom Monera Kingdom Monera นะครับ คืออะไรนะครับ คือ Kingdom Monera เนี่ยมีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งนะ ถ้าตามนั้นถ้าตามเรื่องของ ถ้าตามอิงตามหลักสูตรสสวทนะ จะเรียกกลุ่มนี้ว่าโพคาริโอตนะครับโพคาริโอตซึ่งกลุ่มนี้นะครับ เอาไว้ง่าย คือกลุ่มของแบคทีเรียนะครับ กลุ่มของแบคทีเรีย แบคทีเรียก็จะมีรูปร่างหลากหลายรูปร่างนะครับผม อย่างอันนี้ก็เป็นแบคทีเรียรูปร่างกลมนะครับ อันนี้ก็เป็นแบคทีเรียแบบแท่ง อันนี้ก็เป็นแบคทีเรียแบบเกลียวนั่นเองครับ Kingdom ที่สองนะครับผมคือ Kingdom Protist นะครับผม Kingdom Protist เนี่ยนะครับผมมีอะไรบ้าง เช่นอะมีบา ยูกินา พารามิเซียม ไดอะตอม เป็นต้นนะครับ โปรติสอ่ะมันจะเป็นกลุ่มที่เลียนแบบกลุ่มอื่นๆนะครับ ก็คือโปรตีสอ่ะมันทำหน้าที่แบบว่า โปรตีสมันจะเป็นแบ่งออกเป็นสามกลุ่มอ่ะ ก็คือกลุ่มคล้ายพืช กลุ่มคล้ายสัตว์ และก็กลุ่มคล้ายรา โปรตีสตรงนี้ก็คือหน้าที่ก็คือเลียนแบบกลุ่มอื่นๆ ประมาณนี้นั่นเองครับ ต่อไปนะผมคือ Kingdom Fungi นะครับผมดูจากรูปนี้นะครับผมก็จะสังเกตเห็นว่าเออ fungi แบ่งออกเป็นสี่กลุ่มแบบนี้นะครับผมก็ไม่จำเป็นต้องจำนะครับผมอันนี้ก็ให้รู้เอาไว้ว่า fungi คือเห็ดรายีสต์นั่นเองครับ ไอที่เป็นสายๆอ่ะโยงๆอย่างเงี้ยนะครับผมเขามีชื่อเรียกว่า dichotomous key dichotomous key เป็นแผนภาพที่เอาไว้จำแนกกลุ่มนะครับผมแตกกิ่งไปเรื่อยๆนั่นเองครับ ต่อไปนะผมคือ Kingdom Plant หรือ Kingdom พืชครับ ก็มีการแบบว่าแตกกิ่งนะครับ กิ่งตรงนี้ก็จะเรียกว่า dichotomous key นะครับ เป็นแบบว่าแผนภาพเอาไว้จำแนกประเภทนั่นเอง ซึ่ง Kingdom พืชนะครับผมก็จำแนกโดยการแบบว่าเออจำแนกในขั้นแรกก็บอกมาว่าเออกลุ่มของพืชเนี่ยนะครับผมถ้าพืชไม่มีเมล็ดนะครับ เขาจะเรียกว่า ซิมโตแกรมนะครับ ก็จะแบ่งออกเป็นก็จะมีพวกมอสเฟิร์นอะไรประมาณนี้จะเป็นพืชไม่มีเมล็ดนะครับ ต่อไปแล้วผมถ้ามีเมล็ดนะครับ ก็จะอยู่กลุ่มฝั่งขวานะครับ กลุ่มของพืชมีเมล็ด เรียกว่า phanerogam นะครับ ถ้าพืชมีเมล็ดเนี่ยนะครับผมก็มีการแบบว่าจำแนกเพิ่มเติมอีกครับผมก็คือไม่มีดอกกับมีดอก ถ้าไม่มีดอกจะเรียกว่าจิมโนสเปิร์มนะครับผมซึ่งภาษาไทยว่าพืชเมล็ดเปลือยนะครับผมยกตัวอย่างเช่น สนบงมะเมื่อยเป็นต้นนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับผมก็คือพืชดอกนะครับ คือพืชมีดอกซึ่งจริงๆแล้วนะครับผมพืชดอกเนี่ยจำแนกออกเป็นสองกลุ่มอีกนะครับ ก็คือพืชใบเลี้ยงเดี่ยว แล้วก็พืชใบเลี้ยงคู่นั่นเองครับ ต่อมานะผมก็คือกลุ่มที่เราจะมาโฟกัสในวิชานี้นะครับผมก็คือกลุ่มของ Animal นั่นเองนะครับผมก็คือกลุ่มของสัตว์นะครับ ก็มีการแบบว่าแตกกิ่งนะครับ การแตกกิ่งแบ่งออกเป็นสองประเภทตรงนี้ก็จะเรียกว่า dichotomous key นะครับ ก็กลุ่มของสัตว์นะครับผมก็คือแบ่งออกเป็นสองแบบ คือกลุ่มด้านซ้ายนะครับกลุ่มคือกลุ่ม vertebrate คือกลุ่มมีกระดูกสันหลัง กลุ่มมีกระดูกสันหลังเนี่ยนะครับผมก็จะมีสัตว์ทั้งหมดห้าประเภทครับผมก็คือสัตว์เลื้อยคลาน นก ปลา สัตว์ครึ่งบกครึ่งน้ำ แล้วก็สัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมครับ แล้วก็ด้านขวานี้นะครับผมคือกลุ่มสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง ซึ่งสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังนะครับผมก็แบ่งออกเป็นเก้าประเภทนะครับผมซึ่งเดี๋ยวอธิบายต่อไปว่ามีประเภทไหนบ้างนะครับ อ่า อันนี้ก็recap อีกรอบนึงนะครับผมก็คือ invertebrate คือสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลัง แล้วก็ vertebrate คือสัตว์มีกระดูกสันหลังครับ อ่า อันนี้นะครับผมก็คือประเภทของสัตว์ไม่มีกระดูกสันหลังที่เราจะ cover ในคอร์สนี้นะครับผม ก็คือกลุ่มแรกนะครับผมก็คือกลุ่มฟองน้ำหรือที่เรียกว่า Porifera คือรูปนี้ กลุ่มที่สองนะครับผมคือกลุ่ม Cnidaria นะครับ คือแมงกะพรุนปะการังดอกไม้ทะเล กลุ่มที่สามคือกลุ่มหนอนตัวแบนนะครับ กลุ่มที่สี่หนอนมีปล้อง กลุ่มห้าหนอนตัวกลม กลุ่มหกนะครับผมคือกลุ่มที่แบบว่ามีชนิดของสัตว์เยอะที่สุดนะครับผมก็คือกลุ่มสัตว์ขาข้อก็เป็นพวกแมลงผีเสื้อกุ้งปูนะครับผม แล้วก็กลุ่มที่เจ็ดคือกลุ่มหอยและปลาหมึกเรียกว่ามอลัสกลุ่มที่แปดหอยเม่นปลิงทะเลดาวทะเลเอ็กไคโนเดิร์มแล้วก็กลุ่มที่เก้านะครับผมคือกลุ่มเพียงหัวหอม หรือที่เรียกว่าเออร์คอเดตนั่นเองนะครับผม